สิกขาบทที่เก้าพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวัน นางทุลนันทาภิกษุณีเป็นกุลปิกาของตระกูลหนึ่ง นางไปที่บ้านของเขาในวันหนึ่ง เห็นอาหารมากมายจึงถามทราบความว่าเขานิมนต์พระมาฉันจึงถามว่านิมนต์ใครบ้าง เขาบอกชื่อพระเถระผู้ใหญ่ มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัจจายนะพระมหาโกฏฐิตะ พระมหากัปปินะพระมหาจุนทะพระอนุรุทธะพระเรวตะพระอุบาลีพระอานนท์พระราหุล นางจึงถามว่าเมื่อพระผู้ใหญ่มีทำไมจึงนิมนต์พระเล็กๆเล่า เขาจึงถามว่าใครเป็นพระผู้ใหญ่ นางก็บอกชื่อของพระเทวทัตและบริวาร คือพระเทวทัตพระโกกาลิกะ พระกตะโมรกะติสกะ พระขันธเทวีบุตรพระสมุททัต พอดีพระเถระที่นิมนต์ไว้มาถึงนางก็กลับคำบอกว่า พระเถระผู้ใหญ่ทั้งนั้นมาแล้ว ชาวบ้านเห็นพูดกลับกลอกอย่างนั้น ก็เลยเลิกนับถือ พระเทวทัตกับบริวารฉันอาหารที่ภิกษุณีไปแนะนำชาวบ้านให้ถวายทรงทราบเรื่องจึงทรงตำหนิแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทที่เก้าว่า อนึ่งภิกษุใดรู้อยู่ฉันบิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวายเป็นปาจิตตี ต่อมาภิกษุรูปหนึ่ง บวชมาจากกรุงราชคฤห์ไปเยี่ยมญาติพวกญาติดีใจที่ท่านมาเยี่ยมจึงจัดอาหารถวาย พอดีภิกษุณีรูปหนึ่งเกิดมาแนะนำขึ้นท่านกลัวอาบัติจึงไม่ยอมรับประเคนทั้งต้องอดอาหารด้วย ทรงทราบจึงทรงอนุบัญญัติเพิ่มเข้าในวรรคหลังว่า เว้นแต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อนเป็นปาจิตตี บทภาชนีภิกษุณีแนะนำให้ถวายภิกษุทราบฉันเป็นปาจิตตี ถ้าสงสัยเป็นทุกกฎ ภิกษุณีผู้แนะนำอุปสมบทจากสงฆ์ฝ่ายเดียวหรือภิกษุณีมิได้แนะนำแต่ภิกษุคิดว่าแนะนำหรือสงสัยฉันต้องทุกกฎ อนาปัตติวารหนึ่ง อาหารที่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน สอง นางสิกขมานาแนะนำให้ถวาย สาม สามเณรีแนะนำให้ถวาย สี่ ฉันอาหารทุกชนิดเว้นโภชนะห้า ห้า ภิกษุวิกลจริต หก ภิกษุอาทิกัมมิกะไม่ต้องอาบัติ อายังวินยกถามยาเดสิตา อายสมันเตหิสัลลักเคตับบา